มองเห็นเทียนในกรอบแก้วแตกๆนะโยมก็นึกถึงคำนี้ที่ว่า อย่าเอาเรื่องแย่ๆของคนแย่ๆหรือสภาพแวดล้อมแย่ๆมาทำให้ใจของเราต้องกลายเป็นคนแย่ไปซะเอง จริงๆนะโยมนะ เนี่ยสภาพแวดล้อมของเทียนเล่มนี้ไม่ดีเลยโยมนะกระจกก็แตกอาตมาก็เพิ่งจะ ติดกาวเข้าไปในรอบในโลหะนี่ก็ขึ้นสนิม นะสภาพแวดล้อมไม่ดีเลยแต่เขาก็ยังให้แสงสว่างอยู่นะ เขาก็ยังให้ความสว่างอยู่ นะก็กันลมให้เขาซะหน่อยแบบนี้ใช้ได้ตอนกลางคืนเวลาเดินไปไหนก็สะดวกดี ตรงนี้ก็ทำให้นึกถึงว่าบางคนนะโยมน่าสรรเสริญจริงๆน่าชื่นชมทั้งๆที่สภาพแวดล้อมของเขาเนี่ยมีแต่คนแย่ๆเรื่องแย่ๆอะไรที่มันแย่ไปหมดสำหรับคนคนหนึ่งที่จะเจอได้อะนะแต่ก็ไม่เห็นเขามีความทุกข์ความร้อนอะไร เขาช่วยใครได้เขาก็ช่วยคนไหนช่วยไม่ได้ถามว่าโยมทำไมโยมนิ่งอ๋อช่วยไม่ได้ก็ถือว่าเป็นกรรมของสัตว์ครับเป็นกรรมของสรรพสัตว์นะช่วยเขาได้แค่ไหนเอาแค่นั้น นะแล้วก็เขาก็กลับมาตั้งที่ฐานเดิมที่จิตนิ่งของเขามีอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกตามคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยนะแต่บางคนนะโยม อะไรนิดอะไรหน่อยสภาพแวดล้อมก็ไม่ใช่จะเก๊หรอกนะ สภาพแวดล้อมก็ไม่ใช่ว่าจะ เก๊แย่แต่เขาดูกระโตกกระตากไปหมดอะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นทุกข์กับไอ้เรื่องนี้เป็นทุกข์กับไอ้เรื่องนั้นไอ้หมาก็เห่าเสียงดังไอ้พัดลมก็เปิดเสียงเอาพัดลมก็เสียงพัดลมหมาเห่าก็เสียงหมาเห่านะเสียงคลื่นเสียงลมแดดออกฝนตกมันก็เรื่องของแดดออกฝนตกฟ้าฝนฟ้าฝน มันก็เป็นธรรมชาติแต่ เขาเอาสภาพแวดล้อมเหล่านั้นมากระจุกมาสุมรวมที่ใจกลายเป็นว่าเขาหาความสุขไม่ได้เลยทั้งชีวิตน่าสงสารจริงๆนะโยมว่าบางคนอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ดูเหมือนจะดีแต่ไม่ดีเพราะเยอะเกิน <laughs> เยอะเกินไปไม่ดีงั้นช่องไหนที่พอมองแล้ว มันทำให้เรามองแล้วเราต้องมองมุมนี้แล้วล่ะชีวิตเราต้องมองมุมนี้นะชีวิตเราจะต้องพัฒนาขึ้นเจริญขึ้น นะมองมุมไหนแล้วชีวิตเรามันเจริญได้อ๋อเสียงลมเสียงฟ้าเสียงฝนเสียงอะไรแต่เออมันก็เสียงก็ธรรมดานะเราอยากช่วยเขาแต่ช่วยไม่ได้อ่ะเราก็นิ่งไว้ดูลมหายใจพุทโธของเราไปมีสติรู้ไป งั้นกลายเป็นว่าสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีแต่บางคนก็ยังดีได้สภาพแวดล้อมที่ดีบางคนก็ดีไม่ได้ งั้นก็ไม่ว่าใครแล้วนะโยมนะคือเราทุกคนยังมีกิเลสมันก็มีพลัดตกมีสะดุดมีตกหลุมอากาศบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้น ขอให้เราทุกท่าน นะอาจช่องไหนที่มองแล้วมันทำให้ใจของเราเป็นสุขได้ก็เลือกมองช่องนั้นให้ใจเราเป็นสุขเถิดอย่าเอาเรื่องแย่ๆของคนแย่ๆเขาจะแย่เรื่องของเขาอย่าไปเอาเรื่องของเขามาแย่กระจุกที่ใจเรา มันก็เป็นทุกข์เท่านั้นเองนะโยมนะก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับเทียน ที่เห็นในกรอบแก้วแตกๆวันนี้นะขอเจริญพร